ตรายที่สุดในโลก มา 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 เป็ดที่อันตรายที่สุดในโลก เป็ดที่อันตรายที่สุดในโลก
มันเป็นตัวยังไง
มันเป็นตัวจังซี่ กี้ กี้
เป็ด
ที่อันตรายที่สุดในโลก
มันตัวเป็นยังไง
ตัวอ้วนอ้วน เป็ดที่อันตรายที่สุดในโลก มา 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 มา
มันตัว
มา มา
มันตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มาก
อันตราย
ได้ไหม ไปต้มได้ไหม
ที่สุดในโลก มันอุ้มไม่ได้ มันอุ้มไม่ได้
มันตัวใหญ่มาก
อันตราย
มาก เนื้อเหนียวเหนียว
เนื้อเหนียวเหนียว เราจะกินปั๊บถั่ว เราจะกินปั๊บถั่ว ถั่วมีกา เป็ดอันตรายที่สุดในโลก มา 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 มา